สวัสดีครับ Sound Minimal คลิปนี้นะครับมาต่อเนื่องกับ ชุด เรียกว่าเป็นชุด Micro Component เสียงดีนะครับ ในชุด JVC nx-g สาม อันนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับผม เครื่องนี้ก็สภาพยังสวยนะครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้ก็เป็นในซีรีส์พิเศษของ JVC เขานะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นนำเข้ารุ่นผลิตในมาเลเซียนะครับนำเข้ามา ในบ้านเรานะครับใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับผม ตัวเครื่องสภาพยังดีแล้วก็อย่างที่บอกในความพิเศษของเรื่องเสียงเขานะครับเเรื่องเสียงเขาเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือ ที่ผมว่ามันจะเหนือนะครับกินเหนือกว่ารุ่นแบรนด์อื่นๆในระดับแบบนี้นะครับก็คือ ความสมจริงของเสียงนะครับแล้วก็ความคมชัดและรายละเอียดเสียงนะครับทำได้ดีมากมากเลยนะครับผม ทั้งดูหนังและฟังเพลงนะครับ รุ่นนี้ ออกแบบจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับมันจะมีหลายรุ่นในซีรีส์นี้นะครับหน้าดำเป็นแบบ Piano Black นะครับ ตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับกระจังตรงนี้เป็นเป็นเหล็กนะครับตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ กันฝุ่นไว้นะครับผม ตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับแต่ซุ้มเสียงใหญ่กันตัวมากๆเลยนะครับลำโพงจะเป็นลำโพงขนาดสี่นิ้วนะครับแม่เหล็กสองชั้นขนาดใหญ่นะครับด้านในจะบุ วัสดุซับเสียงอย่างดีนะครับผมเครื่องนี้นะครับ ใช้งานคล้ายๆเครื่องที่แล้วนะครับใช้งานไม่ได้หนึ่งอย่างนะครับคือใช้งานวิทยุ เอฟ เอ็ม กับ เอ เอ็ม เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เงียบนะครับอาจจะต้องไปปรับปรุงดูนะครับ ที่เหลือก็ยังใช้งานได้นะครับใช้งานระบบแผ่นนะครับ DVD นะครับ CD Audio แล้วก็ MP3 ใช้งานได้นะครับผมอันนี้ผมทดสอบกับแผ่นแท้นะครับ อันที่สองก็คือ USB นะครับ USB ก็ฟังเพลงใช้งานได้นะครับเครื่องนี้ฟังเพลงอย่างที่บอกนะครับฟังเพลงนอกจาก MP3 ทั่วไปแล้วนะครับ ยังฟัง ไฟล์เพลงความละเอียดสูงได้ด้วยนะครับสมกับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็คือไฟล์เพลงพวก flag นะครับ wav หรือไฟล์เพลง lossless นะครับผม ใช้งานไฟล์ฟังไฟล์เพลงพวกนี้ได้นะครับ สุดท้ายอันที่สามนะครับก็เป็นการใช้งาน ช่อง เรียกว่า audio in หรือ เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยคือเราต่อแหล่งสัญญาณเสียงภายนอกเข้ามาเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้เป็นภาคขยาย ผมก็จะเนี่ยจะต่อจากช่องนี้นะครับเป็นแจ็ค นะครับ สามจุดห้า ผมต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ เครื่องนี้จะไม่ได้มีบลูทูธในเครื่องนะครับ เครื่องพวกนี้เนี่ยนะครับคือ อยากจะเน้นให้ใช้งานถ้าเป็นผมนะครับก็จะพยายามบอกตลอดนะครับเกี่ยวกับการใช้งานบลูทูธในความเห็นผมผมก็อยากให้ ใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ หนึ่งก็คือว่า มันดูแลรักษาง่ายนะครับซ่อมง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวอร์ชันบลูทูธเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ เครื่องสมัยนี้นะครับถ้ามีบลูทูธมันอาจจะเป็นเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนะครับ หรือสี่เต็มที่นะครับแต่ตอนนี้เวอร์ชันมันไปถึงหกแล้วนะครับผมเรื่องความคมชัดและรายละเอียดเสียงมันก็ดีกว่ามากๆเลยนะครับเราสามารถอัปเกรดเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับผม ดูแลรักษาก็ง่ายด้วยนะครับใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผมที่ผม ต่อไว้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผมกด volume ยังดีอยู่นะครับจะมีตุ่มปุ่มนี้นิดนึงนะครับตุ่มปุ่ม เปิดปิดถาดซีดีเนี่ยนะครับต้องกด กดให้ถูกจังหวะนิดนึงนะครับไม่งั้นมันอาจจะรวนๆนะครับว่าแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ระบบอ่านแผ่นนะดีมากๆนะครับอ้อที่สำคัญนะครับมีรีโมทตรงรุ่นด้วยนะครับ เครื่องเนี่ยที่บอกเครื่องมันจะเรียบหรูดูดีนะครับปุ่มเครื่องที่ไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้น การจะใส่ปุ่มไปเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับฟังก์ชันมันเยอะแยะมากมายไม่สามารถใส่ปุ่มได้หมดแล้วมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยมันจะรกอะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ การบังคับ ฟังก์ชันต่างๆก็เลยมาอยู่ที่รีโมทสังเกตว่ารีโมทใหญ่มากนะครับใหญ่เท่ากับตัวเครื่องเลยนะครับแล้วก็ปุ่มเยอะมากๆครับปรับแต่งอะไรทั้งอย่างทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในนี้หมดเลยนะครับทั้งรวมทั้งการปรับแต่งเสียงด้วยนะครับเพียงแต่ว่าการปิดเปิด panel กับปิดเปิดแผ่นก็มากดที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวปิด ปิด panel ด้านหน้านะครับสามารถปิดได้นะครับแล้วก็เปิดได้แถบไฟสวยงามนะครับผม แล้วก็จะมี ปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มเขาเรียกว่าประหยัดพลังงานตรงนี้แค่นี้เองนอกนั้นก็จะเป็นปุ่มพวกเล่นหยุดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มอัดจาก ซี ดี ไป ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ลองนะก็ลองลองใช้กันดู นะครับนอกจากนั้นยังมีปุ่มโฟนนะครับเสียบกับหูฟังนะครับใช้เป็นแอมป์หูฟังได้ด้วยนะครับเสียงสุดยอดในความเพราะนะครับ นอกจากนั้นด้านหลังก็ยังมีช่องที่เรียกว่าเป็นช่อง optical out นะครับ นำสัญญาณเสียงอ่ะเหมือนก็เอาเครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นอย่างเดียว ส่งสัญญาณออกไปยังแอมป์อีกตัวที่มี optical in ประมาณนี้นะครับผม เออครบหรือยังน่าจะครบแล้วนะครับ มันฟังก์ชันมันเยอะนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงต้องบอกว่าดีมากๆเนี่ยนะครับ และอย่างที่บอกนะครับลำโพงเป็นลำโพงแบบท่อลมหลังแบบนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยการจัดวางนะครับ จะให้เสียงที่เรียกว่าโอบล้อมทั่วห้องเลยนะครับ ตำแหน่งการนั่งฟัง ตำแหน่งการจัดวางลำโพงนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกเนาะว่าปุ่มนี้มันอาจจะเรียกว่ารวนๆบ้างนิดหน่อยนะครับ ต้องกดให้ถูกจังหวะนิดนึงนะครับ ถ้ากดถูกจังหวะมันก็จะออกมาครับ แล้วก็ตรงนี้มีเสียงกลไกนิดนึงนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อน แต่การใช้งานมันยังใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบ เป็น DVD เลยนะครับ ลองฟังเสียง นะครับ ซาวของหนังดูบ้างนะครับ ซีดีเล่นได้นะครับ เอ็ม พี สาม ก็เล่นได้คมชัดอยู่แล้วนะครับ แจ๋วมากๆครับ มาลองดูว่าตัวเล็กแบบนี้นะครับ เวลาเล่นแผ่น ภาพยนตร์นะครับ ไฟตรงนี้มันจะหรี่ให้อัตโนมัตินะครับ ไฟแถบสีฟ้านี้จะจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลอง ก็อ่านแผ่นไวนะครับ
John, you can do this. You just go and you don't look back.
ขัดจังหวะนิดนึงนะครับสำหรับเล่นหนังเนี่ยนะครับ จะมีปุ่มที่เรียกว่า สาม ดี นะครับ สาม ดี Phonic นะครับ กดไปนะครับ จะเป็นโหมดเกี่ยวกับหนังครับ นี่อย่างเช่นอันนี้ผมเลือกไปที่ Action นะครับ มี Action Drama นะครับ Theater นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ อันนี้ผมเลือก Action ไว้นะครับ เสียงก็จะสมบูรณ์แบบ
Send a Terminator back to the time before the war to kill my mother.
มากขึ้นครับ
I'll go back. Let me save her.
Come with me if you want to live. Kyle Reese.
โอเคพอสังเกตนะครับผมจะเห็นว่าลูกเครื่องนี้ไม่ได้มีระบบ Subwoofer out ก็จริงนะครับ แต่ตอบสนองการฟังเพลงได้ พูดผิดการดูหนังได้เข้าอรรถรสเลยล่ะครับผมในห้องย่อมๆของเราอะนะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ ยู เอส บี แล้วกันเนาะไป ยู เอส บี นะครับ นะตัวนี้บางทีมันจะรวนนิดนึงนะครับ นะครับ กดแล้วบางทีมันก็จะแบบไม่ค่อยตอบสนองบ้าง เป็นบางครั้งต้องกดให้ถูกแบบถูกจังหวะเขานิดนึงอะครับ แล้วถึงจะเขาถึงจะตอบสนองออกมาอย่างเงี้ยครับ แต่มันยังใช้งานได้นะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะ อาจจะไปล้างปุ่มตรงนี้สักนิดนึงนะครับผม นะฮะ เสร็จแล้วก็ไป โหมดอื่นเลยนะครับผม โหมดอื่นเป็น ยู เอส บี นะครับเดี๋ยวดู ยู เอส บี นะผมก็จะเสียบ ยู เอส บี เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตัวนี้เป็นจ็อกเลือกซอสหรือเลือกแหล่งสัญญาณเข้านะครับ มันก็จะอ่านนะครับ ตัวนี้เป็น volume นะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ถ้าชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นในนี้ด้วยนะครับ
Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water.
ส่วนการปรับแต่งเสียงนะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงก็ได้นะครับ การปรับแต่งเสียงนะครับ เมื่อกี้ สาม ดี Phonic ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการดูหนังเนาะ จะมีปุ่มที่เรียกว่า V Bass นะครับ เพิ่มเสียงเบสนะครับ Auto นะครับ ปิดนะครับ อันนี้แบบ easy listening สบายๆนะครับ แล้วก็มีแบบ movie นะครับ แล้วก็แบบ turbo นะครับ แต่ ผมว่าที่มัน smooth smooth ก็คือเราปรับเป็น auto เนี่ยแหละครับ มันจะปรับให้ตามแต่ละสไตล์เพลงครับ ในเบสในแต่ละสไตล์เพลงนอกจากนั้นการปรับแต่งเสียงนะครับ ก็จะมีโหมดเสียงสำเร็จรูปและปรับเบสแหลมได้ด้วยนะครับ ให้กดไปที่ Sound Mode นะครับ ปุ่ม Sound Mode นะครับ อันนี้ User หนึ่ง ก็คือเราตั้งเสียงเองนะครับ เดี๋ยวจะวนมา อ่าแต่งเสียงได้สาม สาม สามชุดเสียงเลยนะครับ User หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่ก็คือ Flat นะครับ ก็คือแบบฟังเพียวๆเลยนะครับ ใครอยากฟังเพียวๆนะครับ โหเพราะก็ยังเพราะอยู่นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Rock นะครับ Pop Classic นะครับแล้วก็ Dance นะครับ Hall นะครับ Stadium เยอะนะครับ User หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะใช้เรียกว่าปรับเองนะครับ พอมาถึงจุด User หนึ่ง แล้วเนี่ยนะครับ ให้กด Enter ตรงนี้ครับ จะขึ้นหน้าจอจะขึ้นเบสกับแหลมให้เราปรับนะครับ เข้าไปที่ Sound Mode ใหม่นะครับ User หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ จากนั้นก็เพิ่มลดเบสตรงนี้ครับ ปุ่มปุ่มขึ้นลงนี่นะครับ เบสแหลมได้สี่ระดับนะครับ พอเบสปรับเสร็จแล้วไปที่ปุ่มขวามือนี้ครับ ไปเลือกปรับแหลมนะครับ อ่ะปรับได้ที่แล้วก็ปรับบนล่างนะครับ บนล่างนี้บนล่างก็จะเป็นปรับระดับเสียงนะครับ จากนั้นก็ไปกด Enter ครับ พอกด Enter เสร็จก็กด Enter ครั้งที่สองอีกทีกด Enter สองครั้งนะมันจะขึ้นว่า Memory เพื่อจะบันทึกนะครับ ต้องกดครั้งที่สองด้วยนะครับ จะบันทึก เวลาเราฟังนะครับ เราก็มาเลือกตรงที่เราบันทึกไว้คือ user หนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ที่เราบันทึกไว้ในแบบที่หนึ่งนะครับ อ่าก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ
ได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
อันนี้ผมปิดโหมดเสียง
ฉันก็จะเป็น
โหมดเสียงหนังก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมปิดไป
ที่คอยสาย
อ่ะต่อไปนะครับ
ให้รอยช้ำ
ไปนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ บ้างนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มาเลือกที่ซอสตรงนี้นะครับ เลือกที่ Audio In นะครับ หรือเลือกที่รีโมทก็ได้ครับ ผมต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้แล้วนะครับ ตัวรับสัญญาณบลูทูธเดี๋ยวนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ หลายเรทหลายราคาหลาย คุณภาพหลากหลายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ลองเล่นเพลงนะครับ ที่ให้รายละเอียดเสียงที่ดีนะครับ มากๆเลยนะครับ ลองเล่นดูนะ อ่าครับ เสียงนุ่มละมุนละไมมากเลยนะครับ เบสนี่ทำได้ อิ่มแน่นนุ่มลึกดีครับผมอยู่ที่การจัดวางและตำแหน่งนั่งฟังนะครับ แหลมนี่ ละเอียดแบบละเอียดมากเลยนะครับ ใสกริ้งเลยนะครับ คุณภาพเสียงดีมากเลยครับผมสำหรับคนที่เน้นรายละเอียดเสียงที่ดีนะครับ ฟังเพลงแบบสบายๆผ่อนคลายนะครับ ดูหนังก็ยังได้นะครับผม โดยปกติเราฟังเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ อาจจะมีสักสองรูปแบบถ้าใครฟังแบบ กว้างๆนะครับ อย่างเช่นชุดเล็กอย่างเงี้ยก็ควรมีทั้งหนึ่งชุดสำหรับฟังสบายๆ easy listening อย่างเงี้ยนะครับ อีกชุดอีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นชุดที่ใหญ่ขึ้นไปที่เน้นพลังเสียงนะครับ เน้น impact อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะนั้นก็ น่ามีติดบ้านไว้อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับ JVC รุ่นนี้นะครับ JVC ในซีรีส์ที่เรียกว่าซีรีส์ เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เสียงดีหายากอยู่นะครับ เป็น JVC เอ็น เอ็กซ์ จี สาม ตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ